ปากกาลดน้ำหนักอ่ะไม่ใช่ว่าจะไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ปากกาลดน้ำหนักในกลุ่ม จี แอล พี วัน ทำงานโดยการชะลอการย่อยทำให้กินได้น้อยลง แล้วก็น้ำตาลในเลือดจะคงที่ แต่ผลข้างเคียงที่พบบ่อยคือ หนึ่ง คลื่นไส้อาเจียน สอง ท้องอืด ท้องผูกหรือท้องเสีย สาม กล้ามเนื้อลดลงถ้าโปรตีนไม่พอ และ สี่ อาจกระทบกับถุงน้ำดีหรือไตในบางราย แล้วพอเมื่อหยุดใช้ไม่ปรับพฤติกรรมอะน้ำหนักจะกลับมาเลย และมีงานวิจัยรองรับด้วย ทีนี้วิธีดูแลตัวเองนะคะ เราต้องเสริมโปรตีนเพื่อรักษากล้ามเนื้อ เพิ่มไฟเบอร์ธรรมชาติเพื่อช่วยระบบย่อย และคุมอินซูลินด้วยการจัดมื้ออาหารให้ถูกวิธี ทีเนี้ยแจงต้องบอกตรงๆกับทุกคนแบบนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักคุมหิวแล้วก็คุมน้ำตาลแบบไม่พึ่งปากกาลดน้ำหนัก ลองเริ่มที่การคุมอินซูลินด้วยฟิลเกรสสิคะ จะทำให้อิ่มนาน พลังงานดี ลำไส้ทำงานสมดุล ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจนะคะ แจ้งทักหาค่ะ